ก็กราบสวัสดีก็มาอยู่กันในช่อง Dog ที วี นะผม ซึ่งก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมใน Google นะครับ มีชื่อว่า Quick Draw เป็นเกมที่เราแบบ เราเราต้องใช้เวลา ยี่สิบ วินาทีในการวาดโจทย์ที่เขาให้มา และในนั้นมันจะมี เอ ไอ ทายอยู่ อย่างเช่นนะเราวาดรูปแมวดำ อ่ะ ตัวอย่างนิดนึง อ่ะ แมวดำ อ่ะ อ่ะ แล้วก็คือเราต้องรีบวาดนะ
Four
ถ้าเกิดเราไม่รีบวาดเวลามันจะหมด ถ้าเกิดเวลาหมด ก็คือเราต้องพยายามให้ ให้ ให้ เอ ไอ ทายให้ถูก แบบนี้นะ มันทายไม่ได้เราก็จะ อ่า นี่ไม่ได้ โอเค เข้าใจแล้วนะ มาโจทย์แบบคุกกี้ คุกกี้ก่อน อ่ะ ไว้กัดนะ เดี๋ยวโดดาวิชียังชอบบอกมาให้ คุกกี้ เออ แม่ศิลปะระดับโลก มา หงเหรอ มา เย้ วาดแค่ตัว เอส ก็ถูกแล้ว องุ่นนะ จุดนี้ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะ โถยปาล์ม เอ้ยวาดแค่นี้เอง กาน้ำชา ก็ประมาณนี้ป่ะ
I see party hat.
ทำไมวาดเหมือนนกเลยวะ กาน้ำชา ฝาเป็ด เออ ฝาขวดเหรอ ฝาขวด ฝาขวด บอกว่าฝาขวด โอ้ย จมอ่ะ อ่ะงั้นวัดคนขอความช่วยเหลือแล้วกัน แบบ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
I see
ดูคือมือ ช่วยด้วย
I
ถุงเท้าเหรอ เย้ ว่าแต่ภาพง่ายๆว่ะ อ่ะ อ่างล้างจาน บอกจม เอ ไอ ไหนดูอ่างอ่างล้างจาน ก็อ่างล้างจานแต่ว่าทำไมกูได้โจทย์จมวะ อะไร รองเท้าแตะเหรอ โอเค ได้อยู่ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ เย่รองเท้าแตะโคตรทุเรศเลย พายุเทอร์นาโด easy แบบนี้ก็ได้เลยโอเคว่าสะพายกระเป๋า
I see party hat. I see party hat.
เออวาดไปนิดเดียวรถไฟเหาะ เออรถไฟเหาะโอเค
I see line.
รถไฟเหาะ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  รถไฟเหาะบอกรถไฟเหาะ รถไฟเหาะ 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 นาฬิกาทราย easy
I see party hat.
เออ แค่วาดเลขแปด มังกรนะโจทย์นี้จะยากไปนิดหนึ่ง
I see rainbow.
มังกรที่น่าเกรงขาม
Animal migration.
ว่าเรียวเลโดดาวิชีต้องตบมือโหว่ารูปสวยมากดูดิ
I see
ตอแหล โอ้ไม่ได้วาดสวยขนาดนั้นก็วังมังกรเนี่ยวาดไม่เป็น เออ มังกรเขาวาดกันไงวะ ก็ ก็นะดูดิไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยอันเนี้ยมันเหมือนคนติดปีกมากกว่า ยอด เอ ไอ กระเป๋าเป้กระเป๋าเป้ เออดูไปรองเท้าแตะสุดยอด อืมไอ้นี่อันนี้ว่าคล้ายๆกันเลย คล้ายมาก รถไฟเหาะไม่ถูกว่ะ ดูดิ เอ้าแค่วาดคนนั่ง อ๋อ กดผิด โอ้ย มาต่อ สุนัข อ้าว มา
I see line.
ด็อกทีวีของเราเนี่ยเองเราจะวาดด็อกทีวีกัน
Light bulb. I see mushroom.
นี่หมาด็อกทีวีอะ
Shark.
หนวดเคราอ่ะ
I see ocean.
อันนี้ปาก อันนี้ปาก อันนี้หนวด เออโอ้ยชัว ยุงอ่ะจึบ จึบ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  จึบ มีปีก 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 เออ รถจักรยานยนต์อ่ะ ก็ จึบ ใช่ป่ะวะ มันปางอ่ะ จักรยานยนต์ จักรยานยนต์ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์ออก ธงอ่ะ ชาติไทยมีแล้วมั้ง ธงชาติไทย ถ้วย แค่ถ้วยมันยังทายไม่ได้ ถ้วย อก ดูดิ ดูดิ เอาขอวาดแก้วกันวาดถ้วย สนักเนี่ย เนี่ยวาดด็อกทีวีเนี่ย ดูไงเป็นแรคคูนได้นะมึง เออ อันนี้วาดสวยเว้ย <laughs> อันนี้วาดสวยเว้ย น่ารักด้วย มา ต่อกันเถอะพวกเรา ต้นไม้ในบ้าน อ๋อ เข้าใจละ
I see line.
เคยเปล่า
I see Popsy
เออ จิงโจ้วาดไงวะ
I see stitches.
จิงโจ้ จิงโจ้ จิงโจ้วาดไงวะ
I see dolphin.
เจลโคน จิงโจ้อะชอบต่อยอะจิงโจ้อะชอบต่อยอะจิงโจ้ กุ้งมังกรอะ ก็วาดกุ้งขึ้นมาก็จบแล้ว กุ้งอะ กุ้งอะ กุ้ง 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 เออ ลิปสติกอะ
I see fox. Asparagus.
เออ ลิปสติก องุ่นโจทย์เดิมฮะ โจทย์เดิม นะว่าแบบไม่รู้เรื่อง
Music.
ว่ามันยังดูออกเหรอไม้ฮอกกี้ งั้น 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 งั้นวาดไม้กระบองแทง ว่าไม่เคยเห็นไม้ฮอกกี้ที
I see baseball bat. I see screwdriver.
อ่ะผลงานศิลปะระดับโลก ฮอกกี้ <laughs> ดูไปกันไกล อ๋อ ลูกแบบนี้โอเค จีจี ทัวร์ นัด อืม ทัวร์ ทัวร์ ในกระป๋องอะทัวร์ทัวร์ทัวร์ ทัวร์ออก นาฬิกาปลุก อ๋อคอยคอยว่านาฬิกาปลุกฝรั่ง เออหมดเขาเหมือนเดิมเหมือนเดิม เอ่อหนวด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  โอ้ก็ได้ป้ามอ่ะ ออก ไขควงอ่ะ เฮ้ยมันปัจแจไม่ใช่เหรอวาดผิด อ่ะ โอ้ยมันมันแปลกๆว่าเมื่อกี้ วาดไขควงนะ เข็มทิศเหรอ แบบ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  แบบ เด็ก ไขควง <laughs> อ๋อไขควง นี่ก็ คือ ถั่ว เอ้าถั่วลันเตา ถั่วลันเตา ก็บบอก เสียงแท่ง เพิ่มเพดาน คืออะไรวะ แลกอะไรวะงั้น งั้น งั้น รู้ละรู้ละอะ
Or airplane.
อ่ะวาดแรดไหนแรดอะไรวะช่างมัน ไม่รู้ขี้เกียจ search Google
I didn't guess it.
ฉลามเอาไม่บอกตัวอะไร
I see zigzag. Or
นกนก
Crocodile. I see that.
จระเข้
I see that.
หลาม
Oh, I know. It's shark.
ฉลามจ้า เข็มทิศอีกแล้ว
I see circle. I see I know. It's compass.
ขวาน
I see line. I see elbow. Or square. Oh, I know. It's axe.
เหมือนเหมือนเหมือนโทรโขงมากกว่า
อืม
ไอ้เกิดอะไรกูวาดมันมาอ๋อไอ้นี่ไว้อ่ากวนดินสะพานอ่ะ
อย่าเพิ่ง
I see arrow.
ไป
I see
สะพาน
Or eraser. Or eraser.
ชิงช้า
I see computer keyboard.
ตลก
I see rainbow. I see or love. Or banana. Or boomerang.
คนอ่ะออก
I didn't guess it.
ขยายเสียงอะไรวะงั้นกูว่าโทรโขงแล้วกันขยายเสียงกันแหละ
I see line. Or springboard. Or springboard hammer.
ลำโพง
Oh, I know. It's megaphone.
กระเป๋าถือเหรอเอามากระเป๋าตังค์บ้านเราปะ
I see bench. I see computer keyboard. Or postcard.
ฟอง
I see screwdriver. I see screwdriver.
คนกำลังถืออยู่
Or speedboat.
อ่านี่นี่นี่
I see satellite.
มันเรียกว่าอะไรหืมนี่นี่นี่มันเรียกว่าอะไรโอ้
Guess it.
อูฐอะ
I see hula hoop. I see or bottle cap. Or bottle cloud. Or shrub.
อืม
Or shrub. I see ocean. I see or boomerang. Or boomerang. Or tube.
ช้าง
I see bottle cap.
อูฐ
Or elephant.
หมู
อูฐ
I didn't guess it.
ครีม
I see green bean. I see green. Oh, I know.
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวง่ายๆดอก มา
I see circle. I see circle.
ดอกไม้
Oh, I know. It's flower.
จีจีสะพานมันไม่ถูกตรงไหนวะเขาเขาว่าสะพานกันเนี่ยคล้ายๆกันเลยเนาะเออดูไม่ออกเลยโซฟา
I see line. I see or computer keyboard. Or computer or cruise ship. I see rain. I see or hills. Oh, I know. It's cash.
เออโอเคอืมอืม
Oh, I know. It's
สามเหลี่ยม
กือกือ
ดูสิ
มังกือ
มันคือบ้านเป็นเพื่อนให้หนึ่ง
I see party
เพื่อน
Or sand.
ก็มอง
Or spring
อ๋อ
Or bottle cap.
อ๋อ
I see water. Or crocodile.
หนึ่งไดโนเสาร์ก็จะ
มีปีก มีปีกอ่ะ
I see shark.
นก
I see
เออ มังกร ปลาวาฬนะ
I see log.
ปลาวาฬ
Or garden hose. Or
เหมือนกล้วยอ่ะ
ก็ขออนุญาต อ่า ขออภัยนิดนึงนะน้องผมกวนอยู่นะ
I see
ขออภัยนะ
Or
นี่ก็คือปลาวาฬ
กล้วย
ฟิตอะ ฟิต นี่คืออะไร เออ ก็คือลูกศรชี้ สองจุดหมาย
I see envelope.
ง่าย
I see garden hose. Oh, I know. It's
คุณวาดดูมีหกเหลี่ยม วาด วาดแค่สองขีดได้แล้ว แปดเหลี่ยมอ่ะ เปลี่ยนแปดเหลี่ยมยังไงวะ อ่ะอ่ะ
I see ocean. Or hexagon. Oh, I know. It's octagon.
เบสบอล
I see circle. Oh, I know.
ฮะ
เทนนิส กระรอก
กระรอกอ่ะ ขออภัยเรื่องน้องผมด้วยนะครับ
I see
เออ กระรอก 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 ไม่ใช่หนู
Or mouse.
วาดหนังแหละ
I see
เออ
ว้าว ไม่ดู
ลิง
I see dragon.
ลูกโอ๊กอ่ะ โอ๊ก
I believe desert.
ปัว
ไม่รู้
I see lollipop.
เออ เราออกแน่ปัว
Oh, I know. It's
วาดแค่เนี้ยได้ละ Apple
วาดแค่เ
I see skyscraper. Or ship. Oh, I know.
เย้ หมวกอ่ะ มัน
I see robot. I see bench. Or computer keyboard. Or laptop.
มาวัดคนใส่หมวกใช่ไหมนะ
I see computer keyboard. Oh, I know. It's
เออ
เออ
เลื่อย
I see bread. Or marble. Oh, I know. It's saw.
เพชร
I see line. Or sprinkler. Oh, I know. It's diamond.
เออ ดูเป็นลูกข่าง หมดอะ
I see watch. Or circle. Or alarm clock. Oh, I know. It's hand.
ชิลโล่ งั้นวัดวัดไปรู้
I see bench. Or coffee cup.
Hockey puck. I see garden hose.
เชลเหรอเรียกว่าเชลต้อง นึกถึงหอย
I see green bean. I see green
ต้องถึงหอย
Or bread.
ใช่ไหม
I see swimming pool.
ขออภัยเรื่องที่ผมบางโจทย์ผมไม่เข้าใจเลยนะครับ
I didn't guess.
ไม่เข้าใจบางโจทย์นะครับผม แมงมุม
I see circle. I see or helmet. Or toilet. Or snowman. Or mouse.
What?
Oh, I know. It's spider.
เออสไปเดอร์แมนนะ ห้ามแพ้
I see frying pan. I see frying pan. I see hockey puck. I see hockey or kite. Or bread. Or love.
ผ้าพันแผล
I see or calendar. Or calculator.
No.
Or drum.
เวลาคนเลือดออกทำไงผ้าพันแผลแปะ
Sorry, I didn't guess it.
แต่
เอาพัตเตอร์
แต่ลูกกิ่งวาดมือแปะอยู่อะ
หมวก
มันเดาเป็น
หมวกหมวกนิรภัยก็หมวกกันน็อกนั่นแหละ
I see yarn. I see or party hat. Or party or pillow. Or bread.
เอามองงัดเหรอ
I see picture frame. I see picture. Oh, I know. It's helmet.
เออนั่นว่าคนใส่
Oh, I know. It's circle.
โจทย์อะไร
น้องกิ่งเป็นสามเหลี่ยม
ดัมเบล
วาดแค่เส้นตรงก็รู้ว่า
Or arrow. Oh, I know.
ถูกต้อง ลูกบอล ฟุตบอลนะ
ก็
I see circle. I see circle. I see blueberry. I see or clock. Or bracelet. Or oh, I know. It's ball.
กว่าจะถูกเพชรอีกแล้วอะ
I see arrow. I see or springboard. Oh, I know. It's diamond.
งู
I see rod. I see or green bean.
โอ
Or pencil. Or belt. I see clarinet.
งูอ่ะ ใส่ว่างูเงี้ย
I see sheep. Oh, I know. It's snake.
โอเค งั้นก็พอสำหรับการแค่นี้นะครับผม ซึ่งก็ผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้ว ก็ไม่มีโจทย์น่าสนใจอะไรแล้วนะครับผม ก็ เอ ไอ ก็โง่เหมือนเดิม แต่ก็ สมัยนี้ปีสองพันยี่สิบสี่เขาก็วาดวิลสมิธได้ ครั้งก่อนเคยวาดวิลสมิธกินสปาเกตตี้ได้ห่วยแตก ครั้งนี้กินวิลสมิธ เอ ไอ ก็พัฒนาขึ้น แต่เว็บนี้ไม่พัฒนา เหมือนเดิมตั้งแต่ปีนู่น โอเค งั้นก็พอแค่นี้นะผม ก็ บายบาย